No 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 ฮาวิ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 
คุณมิกกี้มิวขอบคุณค่ะ
นิกกี้ baby นิกกี้นิกกี้ที่รักอุ้ย No, that gonna go to sleep. No, that gonna go to sleep. Don't stay. Don't stay. Go to sleep now. 东阳宫。มารู้ฉันคิดว่าเมื่อกี้ทำไม่ได้แล้วค่ะทุยพี่นางมามาพี่นางมามาเพลงกินน้ำงงอะตรงยำกง
Why not work?
จริงเหรอพี่ดีเค
Really? Okay.
14K พี่นางมามาพี่นางมามา
ไอ
Power.
อ๋อ
Mine never working.
ถ้ามีเอาหนึ่งนอกให้หนึ่งนอกเดี๋ยวนี้ก็ลองดูเลยเขาก็ไม่รู้เล็งยังไงค่ะเราเขาเล็ง200K 30K 40K จะไม่สู้แต่ 15K เราต้องสู้ๆนะคะ
ไปแล้วโมนา
ไปสิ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 ไปทิ้งตัวต่อมามีไปสิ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 
ไปจริงไปจริงไปจริงโมนาไปจริง
ไปสิไปสิไป ติ้งจูติ้งตัวนั้นตัวนั้นตีตัว
Yes, you are strong today, Amelia. Amelia, today you strong.
เออ死忠死忠妈妈โอ้ย
Yes, today you strong. But the other day you
You like you
MVP after
today you strong, but the another day you
Nice one. Today you strong, but the other day
today like
I'm good, Asia. Thank you.
ว่าปุ่มสิว่าปุ่มสิ
กี่ครั้ง นึงนะคะ
I said not day. อลิน thank you ค่ะรีบแตงโมคุณสมเกียรติคุณเอิร์ธคุณสุชยา
47
คุณตูน คุณนัทคุณเคพีชิน ชาลีอังเจล
ใช่ค่ะขับเหมือนกัน
Today you strong, but the other day you
That's weather.
ได้ละ
Yeah. Triple, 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 triple.
哈不要不要不要！哈我吃不烤麦菜，
คุณส 3คูณ 3 3วิ2วิหนึ่งสุดท้าย
เขาไม่ทำ
อลิน
นูตาคง
thank you.
ให้นูตาคนวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมครับนูตาคน วันนี้ทำงานเหนื่อยไหม พี่นูตาคนอ่ะตูตามามีมาทำนิดเดียวทริโบ มามี แกลาลุยอาจจะมีตัวนี้มีคลัมบิงแล้วเมื่อกี้แกลาลุยไม่มีคลัมบิงอ่ะนูตาคนพี่นูตาคนวันนี้ทำงานเหนื่อยไหม วันนี้ทำงานเหนื่อยไหม กินข้าวยัง ไม่เหนื่อยหรอกินข้าวยัง ยังไม่กินหรอ44เลยเลเวล40เก่งมากเก่งมาก กินข้าวหรือยัง อาบน้ำหรือเปล่า ใครอ่ะนาทูให้กับอันนี้ขนาด อันนี้หมายถึงว่าอะไร ฮะ อันนี้หมายถึงว่าอะไร เขาเมื่อกี้ส่งบัวให้มูนาคุณดูหรือเปล่า
ใช่
โนทาคอน พี่โนทาคอน น้อง น้อง น้องแล้วหรือเปล่า น้องตัวนี้เด็กแล้วน้องแล้วหรือเปล่า มาดูน้องน้องหรือเปล่า จะกดน้องขนาดนี้ก็ทำงานทั้งวันเนี่ย น้องแล้วจ้ะน้องแล้วจ้า น้องน้องแล้ว
เรียกไม่หันแล้วตอนนี้
น้องน้องแล้วแล้วคนว่าไปน้องด้วยกันเลย ไปสิ ไปสิทรีอ๋อขอหนึ่ง booster ขอหนึ่ง booster FC ขอหนึ่ง booster
พี่เสือ ค่ะสวัสดีครับ
Can we snipe? Can we snipe? Can we snipe? ให้หนึ่งโอกาสโมนาดี
วันนี้เหนื่อยไหม
โมนากับเราอีกหนึ่งน้องถ้าตอนนี้แพ้แล้วจะหมดโอกาส
โอเค everybody, we have booster, we have booster.
แล้ว เรา1-0ได้แต่ 1-0 อ่ะเขาคนนี้มีความสุขขนาดนี้จะคะแนนเยอะมากเลยเขาทำไมของเราขนาดนี้อ่ะเขาคนนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเรามี booster เรามี booster ล่าสุดติดเสียงแล้ว
มีความสุขมากอะเขา
พี่เสือขอบคุณครับพี่วิเศษขอบคุณครับ อาลีน thank you.
เวลาตูตาของเขาโมน่าจะรู้เขาคนนี้มาแล้วเขาก็ขนาดนี้ โนตาคง you go to sleep.
อาลีน thank you พี่เสือขอบคุณ ครับนานัทขอบคุณครับพี่สมเกียรติคุณ
You go to sleep. โนตาคง เดี๋ยวนี้
แมลิเตอร์จู
all pass, all pass, thank you, all pass.
พี่วิ
Thank you ตูตามามี thank you ขอบคุณพี่โนตาคงนะคะขอบคุณ all pass Alan เด็กน้อยอัมเบลกลากระดา ให้เขาที่รักเด็กน้อย <laughs> You go.
อยู่บัวส่งผิดแล้วใช่ไหมคะทำไมเอมิลี่มีบัวเยอะขนาดนี้อ่ะ
Because Emily win every time.
JJ Uncle JJ and
ทำไมเอมิลี่มี บัวอยู่ส่งผิดแล้วใช่ไหมอ่ะ
Nice one.
What's your MVP's name, Emily? Who sent you this?
Thank you, everyone. Thank you, Boom.
I think it's my MVP sent you wrong.
Thank you.
Thank you, Amelia. Thank you.
It's Uncle JJ.
Okay, that's not mine. Sorry. Because my MVP like to send me the hat. I thought he sent wrong people.
I think.
It's your MVP. Sorry, sorry. Not him. <laughs> Because he sent me this hat, I will ask him go to sleep. <laughs> I thought he angry and go to send you. <laughs> For real.
Oh,
Every time he come. Thank you, Bubble.
Uncle JJ.
Thank you, Emily.
Thank you.
See you tomorrow นะคะ
Thank you, Mona. Thank you.
Thank you, Emily.
See you นะคะ
Bye เลย bye เลย
Bye เลย Bye bye.
โอเค Thank you โมน
Good night.
Bye bye.
า
ไม่ต้องส่งบัวหนูก็งงหนูก็งง go to sleep หนูก็งง No, no บัว。